สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูอ้อค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ
วุ่นๆอยู่ อ่ะ สวัสดีนะคะ
<laughs>
ทุกท่านเข้าสู่เพจประคองใจค่ะ ยิ้มเลย
<laughs>
ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ ค่ะ ก็สนับสนุนโดย Dr.Awe เจมส์นะคะ เพชรที่ดีในราคาโรงงานค่ะ อ่ะ โฆษณาให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้
<laughs>
ประคองใจนะคะ ท่านหนึ่งค่ะ หรือท่านใดก็ตามที่มีสถานการณ์แบบนี้นะคะ คือแฟนงอนบ่อยเกินไป
<laughs>
หัวเราะ ครูเอ็มเคย ครูเอ็ม อันนี้ครูเอ็มเคย เคยงอนแฟนไหม
เคยค่ะ วันนี้ครบรอบแต่งงานปีที่ ยี่สิบสาม แต่แฟนไม่อยู่บ้านด้วย
โอ้
ออกไปตั้งแต่ตีสี่ ไปงานแต่งงานหลาน
อ้าวอันนี้
เพื่อนเพื่อน
แล้วงอนไหมล่ะ อย่างนี้งอนไหมล่ะ
ถามว่างอนไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อน สิบปีที่แล้วงอนแน่นอน แต่พอสอนนี้ไม่รู้สึก <chuckles> ก็
ไม่เห็นจะต้องงอนเลยนะ เพราะว่าเขามีธุระ
ไม่รู้สึกค่ะ
แล้วมี มีธุระที่ต้อง
ใช่ แล้วมันเป็นลูก ลูกเพื่อนรัก อ่า เขาจำเป็นต้องไป อ่าฮะ เรา เอ่อ เราเข้าใจ <laughs>
ทีนี้
ก็สรุปว่าต้องใช้คำเข้า คำว่าเข้าใจต้องมีเวลานะ ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ความเข้าใจ
ใช่
ค่ะ
เอาอย่างนี้ค่ะ เวลาที่อาการงอนก่อน พฤติกรรมการงอนเนี่ย มันก็คือการน้อยใจชนิดหนึ่ง ทีนี้งอนเนี่ย มันก็จะมีแสดงอาการ แสดงอาการอย่างเช่น อาจจะ
อือฮึ
งอนแล้วก็พูดประชด
อือฮึ
หรืองอนแล้วเงียบ แต่เป็นแน่นอนเป็นพลังงานลบแน่ๆ
อ่ะ
เพราะมันเกิดจากความไม่พอใจ
ค่ะ
นะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ถ้าคนน่ะเขาไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
เขาก็จะมองว่าเยคนที่ขี้งอนเนี่ย มันไม่มีเหตุผล แต่จริงๆ ครูอ้อยอยากจะบอกเลยว่าท่านใดที่เจอคนงอนเนี่ย เขามีเหตุผลของเขานะ ว่าเขางอนเพราะอะไร
อือฮึ
ใช่ไหม
เขาไม่เข้าใจมากกว่า
เออ แต่เราก็ไม่
เขาไม่เข้าใจตอนนั้นน่ะ อือฮึ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องฝึกที่จะทำความเข้าใจคนอื่น จริงๆ คนเขางอนเนี่ย แปลว่าเขาแคร์นะ สัญญาณ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ สัญญาณอย่าง
เขารักเขารัก
อ่ะสัญญาณอย่างหนึ่งเลย
อืม
ถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ถ้าเงียบผิดปกติ ไม่งอน ไม่ห่วงใย ไม่อือ ไม่หือ แปลว่าเขาหมดความรู้สึกพิเศษ หรือเขาเรียกว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่อยากจะไปต่อในสัมพันธภาพแล้วแหละ ถ้ามันไม่มีความงอนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่อย่างนั้นอีกทางนึงทางบวกที่สุดก็คือ โอ้โห เขาเกิดความเข้าใจเราอย่างสุดๆละ ไม่ <chuckles> หรือว่าเขาก็อาจจะเกิดกระบวนการที่ว่างอนไปก็ไม่มีประโยชน์ แล้วก็เข้าใจคนคนนั้นอย่างที่สุดแล้ว เขาก็จะไม่งอน
ค่ะ
นะ
เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวย้อนมาที่เรื่องของตัวเองบ้างนะ คือถามว่าวันนี้งอนไหม ยอมรับว่างอนนะ แต่งอนอย่างเข้าใจ ถ้าไม่งอนก็คงไม่ยกตัวอย่างมาพูดอะค่ะ <chuckles>
ถ้ามี
งอนค่ะ
ถ้ามี ถ้ามี
แต่เราเข้าใจ
ถ้ามีคำว่างอนแล้วเข้าใจ ก็แปลว่าไม่งอนแล้ว เพราะมีแต่ความเข้าใจกัน
<chuckles> แต่มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้มันครบรอบของฉันนะ เราน่าจะทำอะไรกินปิ้งย่างกันที่บ้านไหม
แต่
เออ
คนอื่นเขาจะคิดว่าวันอื่นก็ได้
<chuckles>
เพราะว่าจะให้เขาเลื่อนงานทั้งงานเพื่อ เพื่อมาตรงนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แล้วแต่
คือเราก็มองว่าไม่มีเขาเขาก็แต่งกันได้ หมายถึงว่าไม่มี
อา
ไม่มีสามีเราอ่ะ งานเขาก็ต้องดำเนินต่อไปได้ อืม แต่เราสิ ไม่มีใครเลยนะ มีเขาอยู่คนเดียว
แต่เราก็ต้อง
อ่า ถ้าคิดอย่างนี้นี่ร้องไห้อะเนี่ย แต่พอดีน้องเอมไม่ได้คิดแบบนี้อะค่ะ คิดว่า อืม เพื่อนรักเขา อ่ะ โอเค จบแค่นั้น แต่งอนแน่นอน
เพราะว่า มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะ
<chuckles>
เขาต้องมีสังคมของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรักเนี่ย แล้วเราให้อิสระกับเขาในระดับที่มันแบบว่า ในระดับที่เรารับได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีนะ ให้อิสระต่อกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้อง
แล้วก็อยู่กันยาวด้วยอือฮะ
ใช่
<chuckles> คุย อันนี้เราคุยเลย
แล้วถ้าเรา
ปีนี้ปีที่ยี่สิบสาม <chuckles>
ค่ะ แล้วถ้าเราเรานึกจะคิดจะงอนใครเนี่ย ให้เราทบทวนนึกถึงความดีต่าง ๆ ของเขา เวลาที่เรางอนเนี่ย เราก็ไปจดจ่อในเรื่องที่เราไม่พอใจ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ได้แย่ แต่เราไม่พอใจ เห็นไหมคะ
ไม่ถูกใจเรา
ถ้า อะ แต่ถ้าเรา
นะคะ
อ่า เรามองเรื่องบวกของเขา มองเรื่องดีของเขาเนี่ย ไอ้ความงอนมันจะหายไป รู้ว่างอนแล้วก็จัดการความงอนให้ได้ด้วยการมองจุดที่ ที่ดีของเขานะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจค่ะ อันเนี้ย มันมัน
มันมัน มันจะให้เลิกงอนมันก็เป็นไปไม่ได้นะ มันต้องเลยวันนี้ไปก่อนอะ มันต้องหมดวันนี้ก่อนถึงจะเลิกงอน
งอน งอนนิดหน่อยมันก็น่ารักเป็นผงชูรสค่ะ แต่ถ้างอนมากเกินไปมันก็น่า น่ารำคาญ <laughs>
มันต้องกำ มันต้องกำลังดี มันต้องกำลังดี
ค่ะ
กำลังน่ารัก ให้เขารู้ว่า
ค่ะ
เราอะยังใส่ใจสนใจในตัวเขาอยู่นะ
ค่ะ
นิดหน่อย อ่า เป็นชูรส
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอา
พี่อ้อ <chuckles>
ใช่ เอาละค่ะ ท่านใดที่อยากให้เราสองคนประคองใจก็ส่งข้อความมาหาเราได้นะคะ ค่ะ รายการนี้ก็สนับสนุนรายการโดย Dr. Ames James ค่ะ เพชรในราคาโรงงานนะคะ
<chuckles>
เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ครูอ้อแล้วก็ครูเอมขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ